เลือกช่องทางการขายให้ถูกต้อง อันแรกเลยโซเชียลมีเดียแน่นอนทุกสำนักบอกว่าผู้คนอยู่บนโซเชียลมีเดียหมดแล้ว ที่ไหนมีคนที่นั่นมีโอกาสในการค้าครับ อันดับที่ 2 ครับคือเว็บไซต์โซเชียลมีเดียเปรียบเสมือนบ้านเช่าครับนะครับเว็บไซต์ต่างหากที่บ้านจริง เพราะโซเชียลมีเดียสมัยก่อนเมื่อกี้คุณบี้บอกนะครับอยู่ไฮไฟนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไฮไฟ bye bye ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่บน Facebook ใช่ไหมครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Facebook จะอยู่กับเรายาวหรือเปล่า เพราะท่านยืนอยู่บนแพลตฟอร์มของคนอื่น แต่ถ้าเว็บไซต์มันคือ domain name ของท่าน มันคือชื่อของท่านแล้วเนี่ยครับคือความลับของการ Google ตัวเอง คุณดีไซน์คุณเลยครับ คุณอยากให้ชาวโลกมองคุณยังไง ที่เหลือจะเป็นคนอื่นพูดถึงคุณในเชิงบวกหมด นี่คือการ branding ตัวเองนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือ Marketplace Marketplace ก็คือช่องทางการลงโฆษณาที่คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านออนไลน์ ในประเทศไทยดังๆ ก็คืออะไรครับ Marketplace Lazada Zalora ระดับโลกก็ Alibaba นะครับ พวกนี้เราเรียกว่า Marketplace หมด eBay ก็คือ Marketplace หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างระบบอะไร เราแค่เอาสินค้าของเราไปลงในช่องทางนั้นนะฮะก็มีโอกาสสร้างการขาย และท้ายสุดที่กำลังมาแรงวิดีโอคอนเทนต์ตอนนี้หนีไม่พ้น YouTube ครับ YouTube คือเครื่องมือสร้าง branding และสร้างโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดในขณะนี้ผมกล้าพูดครับ นี่คือเทรนด์มันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน แล้วท่านล่ะเปลี่ยนตัวเองรับเทรนด์โลกหรือยังครับ ถ้ายังนะครับ โอกาสล้มหายตายจากมีเยอะนะฮะบิลเกตบอกว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าธุรกิจใดไม่มีช่องทางออนไลน์ ธุรกิจนั้นจะล่มหายตายจากไป นี่คือข้อเท็จจริง วันนี้เกิดสตาร์ทอัพโมเดลใหม่ๆ เข้ามาแทนโมเดลเก่าๆ มากมายนะครับ ท่านต้องปรับตัวนะครับ